สวัสดีครับ CU-TEP ขั้นเทพในวันนี้ขออนุญาตเจาะลึกที่ Vocab บ้างนะครับ ซึ่งมีที่มาที่ไปจากการที่ว่าคำคำนี้เคยเอาไปออกในข้อสอบ CU-TEP นะครับ แล้วก็เคยแบบสอนๆกันเนาะ แล้วน้องๆก็จะงงคำนี้ แล้วก็ตอบไม่ถูก มันดูเหมือนจะเป็นคำที่ง่ายนะครับ แต่บางครั้งมันก็อาจจะยากได้ เพราะว่าเราคาดไม่ถึงนะครับ ช่วงนี้เนาะฝนตกบ่อยนะครับ ก็เลย นั่งนับวันดูว่า เอ๊ะมันเข้าเดือนตุลาแล้วเนี่ยครับ มันหมดหน้าฝนหรือยังนะ มันเลยทำให้พี่คิดถึงคำหนึ่งขึ้นมาได้นะครับ สมมตินะ ถ้าช่วงนี้เกิดเป็นเดือนพฤศจิกาธันวา หรือว่าเป็นมกราก็แล้วแต่นะ ถ้ามันเป็นหน้าหนาวเนี่ยแล้วฝนตกบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือฝนมันตกเนี่ย เราก็มีคำหนึ่งที่เรียกไว้ว่าฝนนอกฤดูนะครับ คราวนี้ครับในการเรียนรู้คำศัพท์เนี่ย สมมุติว่าน้องจะพูดถึงคำว่าฝนนอกฤดูเนี่ย ดีที่สุดเลยคือน้องมีคำที่ตรงเป๊ะๆ อันนั้นดีที่สุดเลย มันอาจจะอธิบายได้ดี หรือในการพูดคุยสื่อสารกับชาวต่างชาติเนี่ย มันก็จะเข้าใจตรงกันไปเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีอ่ะ ไม่มีก็ยังมีทางแก้นะครับ ทางแก้ก็คือว่าเราพอจะมี phrase ไหม phrase ก็คือวลีคือกลุ่มคำนะครับ ที่จะมาอธิบายให้เขารู้ว่า อ๋อ กำลังจะหมายถึงฝนนอกฤดูนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างนะครับ ถ้าเราใช้คำว่า rainfall during a dry season ก็พอสื่อความได้เหมือนกันนะ rainfall ก็คือฝนตกนี่แหละนะครับ during a dry season ก็คือระหว่างหน้าที่ไม่ใช่หน้าฝนนะ a dry season เนี่ยมันจะสื่อความว่าไม่ใช่หน้าฝนนะครับ มันก็พอที่จะเข้าใจกันได้อยู่เนาะ อ่ะ ก็ถือว่าผ่านแล้วกันนะครับ พอสื่อสารได้ อ่ะ ถ้าจะดีขึ้นอีกนะครับ ก็อาจจะมีคำว่า unexpected rain จะหมายถึงฝนที่เราแบบไม่ได้คาดคิดอะนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ระบุนะ ว่ามันเกิดขึ้นในหน้าฝนหรือหน้าอื่นๆ ที่ไม่ใช่หน้าฝน โอเคไหมครับ คราวนี้ยังมีคำอีกคำหนึ่งที่ดีที่สุดเลย คิดว่าน่าจะตรงที่สุดละ คือคำว่า unseasonal rain นะครับ เพราะว่ามันมีคำว่า season นั่นเอง โอเคไหมครับ เนี่ยตรงคำว่า seasonal เนี่ยนะครับ มาจาก season นะครับ ซึ่งหมายถึงฤดู ทีนี้ un มันแปลว่าไม่ เพราะฉะนั้นมันจะมีความหมายว่าฝนที่เป็นแบบมันไม่ใช่ฤดูของมันน่ะนะครับ เอาอันนี้มันจะสื่อความได้ตรงเป๊ะเลยว่าเป็นฝนนอกฤดูนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับจากคำว่า season เอาละนะครับคำนี้นะครับคือคำเป้าหมายของเรานะครับ จากคำว่า season นี่แหละนะครับ ตึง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  คำนี้นะครับ ก็พี่มีอะไรจะถามเล่นๆนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เคยออกในข้อสอบแล้วน้องๆเข้าใจผิดกันหมด ตอบกันไม่ได้ ดูนะครับ มาดูที่คำว่าa season traveler อ่ะน้องจะคิดว่าแปลว่าอะไรดีครับ ในเมื่อน้องรู้อยู่แล้วว่า season แปลว่าฤดูนะครับ หลายคนก็อ๋อตอบมาเลยว่า หมายถึงนักเดินทางหรือนักท่องเที่ยวที่แบบเข้ามาตามฤดูใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนักเดินทางนักท่องเที่ยวที่เข้ามาตามฤดู ปรากฏว่าผิดครับ เอามาสิครับที่นี้ครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอย่างนี้ให้ฟังนะครับคำว่า traveler ตรงนี้โอเคแหละนักเดินทางนักท่องเที่ยวเราเข้าใจได้เนาะนะครับ แต่ว่าคำว่า season ตรงนี้นะครับที่เรากำลังเห็นอยู่เติม ed อย่างเงี้ยรูปเนี้ยเป็น adjective นะครับ มันมีความหมายว่านักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางที่มีประสบการณ์มากๆนั่นเองนะครับ ทีนี้โดย sense นะถ้าอยากจะเข้าใจคำนี้นะครับคำว่า season ที่เติม ed เนี่ยมันจะมีความหมายว่าที่เขาผ่านมาหลายฤดูกาลเหมือนเขาเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านฝน ผ่านหนาวผ่านมาหลายฤดูกาลผ่านมาหลายปีอะอย่างเงี้ยนะครับจะถือได้ว่าเขามีประสบการณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น a seasoned traveler จะหมายถึงนักเดินทางที่มีประสบการณ์นะครับอย่าลืมนะครับได้ความรู้เพิ่มแล้วนะครับ season ที่เติม ed เนี่ยบางทีต้องระวังความหมายนะครับ ต่อไปครับไปดูตัวอย่างเพิ่มเติม A seasoned campaigners for human rights นะครับโอ้มีคำเพราะๆเลยเนาะ campaigner นี่หมายถึงพวกแบบนักรณรงค์นะครับคิดว่าน่าจะพอเข้าใจคำนี้อยู่นะ นักรณรงค์ ก็จะหมายถึงนักรณรงค์ที่มีประสบการณ์สูงนั่นเองครับ นี่ก็เป็นคำนาม เห็นไหมครับว่า season ที่เติม ed อยู่ในรูป adjective นะครับ ทีนี้ ได้คำศัพท์เพิ่มอีกนิดนึงคำว่า human rights ตรงนี้หมายถึงสิทธิมนุษยชนนะครับ ก็เป็นคำที่ดูเป็น academic หน่อยหนึ่งนะครับจำไว้ก็ดีนะครับ human rights หมายถึงสิทธิมนุษยชน โดยมีคำว่า rights ซึ่งหมายถึงสิทธินะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ พี่มีตัวอย่างประโยคนะครับที่จะมาให้น้องดูนะครับ แต่น้องต้องระวังความหมายดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงความหมายของคำคำนี้กันต่อ ดูนะครับคำว่า highly seasoned food เอาละสิครับคราวนี้ครับ เห็นไหมครับ จากคำว่า season ที่หมายถึงฤดูได้ พอเอา season มาเติม ed หมายถึงที่มีประสบการณ์ได้และกลายเป็น adjective ต่อมายังมีคำว่า season ที่เติม ed ได้นะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามใช้อยู่ในเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับอาหารการกินน่ะ season ในที่นี้นะครับ จะแปลว่าที่ถูกปรุงรสครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่า season ที่แต่เดิมเคยเป็น verb เนี่ยนะครับ มันยังมีความหมายได้ว่าปรุงรสครับ เช่นพวกแบบ seasoning อ่ะ การปรุงรสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ หรือเครื่องปรุงเนี่ยก็ใช้คำนี้ครับ ใช้คำว่า season นะครับ คราวนี้รู้ได้ยังไง รู้เพราะว่า โอ้โห พี่เห็นคำว่า food เต็มๆเลยทีนี้ โอเคไหมครับ ตรงนี้ season เติม ed แปลว่าที่ถูกปรุงรสแบบ highly ด้วยนะ ที่ถูกปรุงรสแบบ highly รวมกันได้เป็น phrase เพราะๆมาว่า highly seasoned foods หมายถึงอาหารที่ปรุงรสจัดครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ โดย sense คือถูกปรุงรสมาแล้วนะครับ ถูกปรุงรสเนาะ อาหารที่ปรุงรสจัดครับ ปรุงรสจัดจ้านเลยก็ได้อ่ะ อย่างนี้นะครับ อ่ะ ดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมไปเลย Some people find that highly seasoned foods or raw fruit and vegetable make their symptoms worse.
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเขาก็พบว่าอาหารที่ถูกปรุงรสแบบจัดจ้านนะครับ หรือพวกผักและผลไม้แบบที่ดิบๆนะครับ ใช้คำว่า raw นี่นะครับ make their symptoms worse จะทำให้อาการของพวกเขาเนี่ยอาการโรคของพวกเขาเนี่ยมันแย่ลงไปอีกนะครับ ทีนี้ดูต่อครับ ดูต่ออีกหนึ่งประโยคนะครับ ประโยคสุดท้ายแล้ว If you like mildly seasoned food เอาละครับ เห็นไหมครับ เรื่องราวหรือบริบทคำล้อมรอบแวดล้อมเนี่ย มันจะกำลังจะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับ food อ่ะ เพราะฉะนั้นตรง mildly seasoned food เนี่ยเอานะครับ เราเห็น season เป็น adjective อีกแล้วนะครับ เติม ed เข้าไป หมายถึงที่ถูกปรุงรสแบบนุ่มๆ หรืออาหารรสอ่อนๆนะครับ ไม่ได้ปรุงรสจัดจ้านมากนะครับอาหารที่แบบปรุงรสอ่อนๆ โอเคไหมครับ อ่ะ ดูทั้งประโยคครับ If you like mildly seasoned food, then you will like this recipe. เขาบอกว่าถ้าคุณชอบอาหารที่แบบปรุงรสอ่อนๆเนี่ยคุณก็จะต้องชอบสูตรนี้แน่นอน สูตรอาหารนี้แน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อ่ะ ทวนใหม่นะครับ ถ้า season เนี่ยเป็น verb หมายถึงปรุงรส ถ้าเป็น noun หมายถึงฤดู ซึ่งน้องๆทั่วไปเนี่ยจะชอบรู้จัก season ที่แปลว่าฤดูนะครับ ฤดูฤดูกาลนะครับ อันนี้เป็นคำนาม แต่คราวนี้นะครับ ถ้าเป็น season ที่เติม ed อันนี้ก็ต้องระวังว่าถ้าไปขยายเกี่ยวกับคน ก็มักจะหมายถึงคนคนนั้นมีประสบการณ์สูง เรายกตัวอย่างให้แล้ว a seasoned traveler, a seasoned campaigners อย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็ต้องระวังเพิ่มว่า season ที่เติม ed และเป็น adjective ได้เนี่ย ถ้าไปใช้อยู่ในเรื่องราวที่หมายถึงพวกเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนี่ยนะครับ มันน่าจะมีความหมายว่าที่ถูกปรุงรสมา จะปรุงรสมาเป็นอะไรยังไง ก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะครับ ก็จะเห็นว่าคำหนึ่งเนี่ยมันมีได้หลายมิติของความหมายนะครับ ลองฝึกฝนและลองสังเกตดูนะครับขอให้ทุกคนเตรียมตัวสอบ CU-TEP ด้วยความขยันขันแข็งกันต่อไปนะครับ และจะได้โชคดีในการสอบครับ